ห้าตัวนี้เรียกว่าปักวรรคยะระระวะสะหะระอังแปดตัวนี้ชื่อว่าอะวรรค อ่ะทีนี้พวกเราดูหน้าจอกันค่ะ ดูหน้าจอกันนะคะ พยายามเขียนตอนนี้ทุกคนมีสมุดเป็นของตัวเองถูกไหมคะ จะต้องเขียนพยัญชนะวรรคนะคะ ดูที่หน้าจอในอาจารย์นะคะ ต้องต้องใช้แบบไหนอ่ะแบบนี้ใช่ไหมคะ ได้ไหม อืมแบบนี้นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็จะมีกระดาษแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่าทีนี้เราก็เขียนพยัญชนะนะคะบรรทัดที่หนึ่งนะคะ เขียนเลขหนึ่งถึงเลขห้าให้กระจายไปทั่วกระดาษเลยค่ะหนึ่งสอง สาม เขียนให้เป็นเลขไทยนะคะไทยจริงๆนะคะตัวหนังสือนะคะไทยนะคะ อ่า อ่ะเริ่มเลยค่ะ วรรคที่หนึ่งเลยค่ะตัวที่หนึ่งว่าไงคะ กะอ่ะกะก็เขียนไปเลยค่ะ กะมีพินทุข้างล่างด้วยนะคะ กะ ต่อไปค่ะ ค่ะใครคะใครคะค่ะ ค่ะอ่าต่อไปค่ะ คะ อ่าไก่ไข่ ควายข้างูนะกะ คะคะ คะนะคะคะ อ่า เขียนตัวหนังสือหัวกลมๆใครเขียนได้เหมือนหน้าจอนี่เก่งเลย ห้าตัวนี้เรียกว่า กะวรรคเพราะอะไรคะเพราะมี กะเป็น ตัวแรกอ่าเรียกว่า กะ วรรค เอาลงมือเขียนค่ะ มีทั้งหมด ห้าวรรค เขียนเว้นบรรทัดนะคะ เขียนเว้นบรรทัดเขียนชัดๆถ้าเราเขียนชัดเดี๋ยวเราจะทำงานของเราต่อได้ อย่าลืมใส่พินทุนะคะ หายเสร็จแล้วลุกมาให้อาจารย์ตรวจเลยค่ะ เสร็จยังคะ ห้าวรรคห้าวรรค ใครจะใช้ดินสอก็ได้ไม่ว่ากัน อ่าต่อไปเว้นไว้สองท่านแล้วก็ยะระระวะสหะระอัง เรียกว่าอะวรรค อย่าลืมพินทุนะคะ ทุกตัวไม่มีสระนะคะ ว่างเวิร์กบ้านล้าง อ้อยเสร็จยังคะ ทุกคนต้องฝึกที่จะทำงานเร็วนะคะ ต้องพัฒนาตัวเอง โอ้โอ้โอ้อันนี้ผิดนะเนี่ยจากวรรคนะคะ เสร็จแล้วก็ ท่องลงท่องท่องไว้ท่องลง เค้กพยายามท่องให้ได้หมด จำให้ได้วรรคให้ถูก ตัวสุดท้ายให้เขียนแบบนี้นะคะ เห็นไหม เพราะเราไม่มีสระใช่ไหมคะ ตรงอันนี้ให้เขียนว่าอะวะแต่อย่าไปอ่านว่าอวะใช่ไหมนะคะ เสร็จยังคะ อ๋อคาถาอยู่เหรอ เร็วเร็วเร็วเขียนเป็นนี่เร็ว อาจารย์จะสอนเนื้อหาสุดท้ายแล้วช่วงบ่ายเร็วลูก ให้เวลาอีกสี่นาทีมันต้องเสร็จแล้วสามสิบสามตัวเนี่ย รับผิดชอบตัวเองให้ได้เขาให้ทำอะไรทำตามนั้นลูก ส่วนที่เล่นๆกันนี่คืออาจารย์มองข้ามนะคะมองข้ามอยู่นอกสายตาไปเลยนะคะ ไม่มีเวลานะคะไม่มีเวลาจะไปตามดูแลขนาดนั้นนะ รู้ไหมกว่าอาจารย์จะเดินทางมาถึงเนี่ยต้องเคลียร์ตัวเองขนาดไหน มาเจอนักเรียนอย่างเงี้ยไม่มีใครก็มาหรอกรู้ว่า ต้องตั้งใจเรียนกว่าจะได้วิชากว่าจะได้ครูมาสอนเนี่ย ไม่รู้คุณรู้ค่าเลย โอ้โห ต้องมีไม้บรรทัดนะมั้งเราเนี่ย สิ โอ้โหทำไมชีวิตมันไม่ตรงเลย เฉเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จะ ค่ะ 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 อ่ะโอเคค่ะไปเตรียมตัว ถ้าเกินครึ่งห้องละอาจารย์จะได้ไปต่อละ พวกนี้นี่นะซื่อไม่ค่อยซื่อเลยนะ จิตใจต้องฝึกเยอะเลยเนี่ย หัวเริ่มหายละหัวเริ่มหลุดละ ค่ะ มาออนไพลิน อืม อืม ค่ะได้ค่ะ อ่ะไป เดี๋ยวรอเพื่อนกลับมา คาถาแรกยังไม่เห็นเลยนะลูกพาหุงอ่ะ หุงไปถึงไหนแล้วลูกอ่ะเอาหุงมาส่งก่อนแล้วเอาข้าวมาส่งก่อนแล้วหุงข้าวมาส่งก่อน อ่ะเมื่อทุกคนเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จ ไม่ทันแล้วค่ะเขาเกินครึ่งห้องแล้วค่ะ อืมพาหุงสหัสมะพินีนี่ต่างต่างๆอันนั้นมาก่อนอันนั้นตกแบบเดียวอันนี้ยังไม่ นะคะกันนะจะแฉชิญญะตะถะ ตะถะอ้าวสลับกันลูกตอปักตักต้องมาก่อนตอเต่า สลับกันนะคะตะแล้วก็ถอฐานตะถะทะทะนะอ่ะสองอันนี้เขียนใหม่ อันนี้เอาเอาเอาอย่างลบๆนะลูกนะ เอาอย่างลบๆกะวะ จะวะ อันนี้บอสเขาอ่ะ อันนี้สลับกันเปิดสุดลูก ค่ะแล้วเดี๋ยวมาทำงานแบบ เอามาดูสิคะ ไม่ทันแล้วค่ะจะมามาขวนขวายตอนนี้ไม่ทันแล้วนะคะเขาไปกันดาวอังคารไปโลกพระจันทร์กันแล้วค่ะ
กูจิ
อ่ะของลูกอยู่นี่ เห็นไหมคะ โอ้ไม่ใช่สีพาหุงใช่ไหมของลูกอ่ะ
ยังไม่เสร็จอ่ะ
อ่ะของลูกอยู่นี่
แม่บอกว่า
ค่ะ ไม่เป็นไรอันนี้เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วมาดูสิคะ อ่านอ่านสิ อ่ะบรรทัดนี้ค่ะอ่านว่าไงคะคลีอะไร
คีเม
คีเมฆอะไรล่ะคีเมฆ
คีเม
ค่ะ
ขะ
ค่ะอะไรคะ
ขะลัง
ค่ะลางแล้วหนูเขียนอะไรมาให้อาจารย์เนี่ย คีเมฆละ ต้องเขียนยังไงคะใส่สระ อ่ะใช่ไหมคลีเมค่ะแล้วก็อะไร ค่ะอะไร คะลัง ถูกไหมคะตัวนี้ต้องอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรลูก
ขะลัง
ต้องอ่านว่าลัง ลังเฉยๆนะคะถ้าอย่างนี้ล่ะคะอ่านว่าอะไรคะ เหมือนมีงองูลูกเอาตัวนี้ไปเป็นงองูอ่านว่า
จู
ลุง
อู
ลอลิงลุงนะคะอ่าถ้าอย่างนี้นะคะอ่านว่าอะไรคะ ลิ
ลิ
อ่าถ้ามีนิคหิตอ่านว่าอะไรคะ เหมือนมีงองูเอาเอออ่านว่าลิงอ่ะเพราะฉะนั้นหนูไปตรวจใหม่
ลิง
ยังไม่ได้ฝึกเขียนลูกนะคะยังทันอยู่เราเพิ่งเริ่มต้น ของใครนี่
ตรง
อ้าวถ้าหนูมาแล้วรอบนึงไม่ใช่เหรอคะ อ๋อยะละละวสหระอังตัวนี้ขีดไว้นะเพราะเขายังไม่มีสระ ถูกไหมตัวนี้แค่นั้นแหละที่เป็นพยัญชนะ ยังออกเสียงไม่ได้ เอาละค่ะทุกคนดูหน้าจอ ดูหน้าจอนะคะ ตอนนี้พวกเราก็จะเห็นแล้วว่าพยัญชนะ สามสิบสามตัว แบ่งเป็นพยัญชนะ วรรค กับพยัญชนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนั้นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวได้เจออีกบทบาทหนึ่งหรือเปล่า อ่า นะคะเป็นพยัญยี่สิบห้าตัวนี้เรียกว่าพยัญชนะอะไรคะ พยัญชนะอะไรคะ พยัญชนะอะไรคะ เออมองความเจริญลูกอย่าไปมองความเสื่อม อ่ะเรียกว่าพยัญชนะ วรรคใช่ไหมคะ พยัญชนะวรรคมีกี่ตัวคะ พยัญชนะวรรคมีกี่ตัวคะ วรรคลูกยี่สิบห้าตัวแบ่งเป็นห้าวรรควรรคละห้าตัวมาดูวรรคที่หนึ่งค่ะกะวรรคมีพยัญชนะกี่ตัว ห้าตัวลูกดูนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาเรียกว่าพยัญชนะตัวที่หนึ่งเข้าใจไหม พยัญชนะตัวที่สองควายเป็นพยัญชนะตัวที่ สามระฆังเป็นพยัญชนะตัวที่ สี่งูเป็นพยัญชนะตัวที่ ห้านะคะ ทีนี้เราจะมาเรียนเรื่องพยัญชนะสังโยชน์หรือเรียกเขาว่าพยัญชนะซ้อนนะคะ พยัญชนะซ้อน ซึ่งเขาจะไปทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ เรียกว่าพยัญชนะซ้อน พอพูดคำว่าซ้อน อาจารย์พูดคำว่าซ้อนหนูนึกคิดที่ว่าควรจะซ้อนหน้าหรือซ้อนหลัง อ่า ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ต้องซ้อนหลังใช่ไหม ซ้อนหน้าตำรวจจับไหม จับไหมคะ จับนะ เพราะฉะนั้นแต่บาลีเนี่ยไม่เกี่ยวกับกฎหมาย บาลีต้องซ้อนหน้าจำไหมนะ บาลีต้องซ้อนหน้า ทีนี้การซ้อนจะมีสูตรการซ้อนนะลูก ว่าตามอาจารย์นะ หนึ่งซ้อนหนึ่ง หนึ่งซ้อนสอง อ่ะสอง หนึ่งซ้อนอะไรคะ แล้วก็หนึ่งซ้อนสอง ถ้าหนึ่งซ้อนหนึ่งจะมีรูปเป็นยังไง หนึ่งซ้อนหนึ่งจะมีรูปเป็นยังไงคะ กะกะ อย่างนี้ You understand? You understand?
Yes. Yes. Yes.
ใส่มันนี่คืออะไร ฟังรู้เรื่องหรือนะ อ่าอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องอะไรคะ อะไรนะคะ คือพยัญชนะอะไรคะ ซ้อน ซ้อนหน้าหรือซ้อนหลัง ซ้อนหน้า ถ้าซ้อนหลังตำรวจจับนะ บาลีนะ <laughs> ต้องสวนโลกลงอ่ะ แล้วเขาจะไปทำหน้าที่เป็นตัวสะกด แต่เรายังไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องตัวสะกดนะคะ ทีนี้สูตรของเขาคือ หนึ่งซ้อน หนึ่ง หนึ่งซ้อน สอง ตัวซ้อนต้องอยู่หน้าหรืออยู่หลัง ไหน ตัวซ้อนต้องอยู่หน้าหรืออยู่หลังคะ อยู่หน้า และตัวที่อยู่หน้าจะต้องมีตัวพินทุนะคะ อ่าอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งซ้อนหนึ่ง หนึ่งซ้อนสอง อ่ะทีนี้ หนึ่งซ้อนสองจะมีหน้าตาเป็นยังไง หนึ่งซ้อนสอง จะมีรูปเป็นยังไงคะ กะอะไรลูก กะค่ะ ถูกต้องค่ะ ต้องเป็นกะค่ะ อย่างนี้นะคะ อ่ะอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งซ้อนหนึ่ง หนึ่งซ้อนสอง อ่ะถ้าเป็นพยัญชนะจับมักจะมีรูปเป็นยังไง จะจะจุดอยู่หน้าหรืออยู่หลัง อยู่หน้า เพราะตัวซ้อนต้องอยู่ อยู่หน้า อะไรให้หนึ่งซ้อนสองแล้วลูก อ่ะจะอะไร ขาไม่ได้จากขาทุชยะ วักใครวักมันห้ามข้ามวักลูกจะมีรูปเป็นอะไรนะ จะอะไร ตัวไหนมีจุดคะจานหรือฉิ่ง จานมีจุดและมีอะไรต่อท้าย ฉิ่งอย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าอะไรคะ อย่างนี้เรียกว่าอะไรคะ หนึ่งซ้อนหนึ่ง หนึ่งซ้อนสองโอเคไหมนี่เขาเรียกว่าพยัญชนะ สังโยชน์ อ่าอีกครั้งหนึ่งสูตรที่หนึ่งว่าไงคะ หนึ่งซ้อนหนึ่งหนึ่งซ้อนสองหมายความว่ายังไงหนึ่งซ้อนหนึ่งก็คือพยัญชนะตัวที่หนึ่งซ้อนหน้าพยัญชนะตัวที่หนึ่งในวรรคของตน ได้ สิ อ่ะต่อไปหนึ่งซ้อนสองความหมายคือพยัญชนะตัวที่หนึ่งซ้อนหน้าพยัญชนะตัวที่ สองในวรรคของตน ได้ อ่ะต่อไปสูตรต่อไปสูตรต่อไปนะคะ สามซ้อนสาม ว่าไปสิคะสามซ้อนสาม แล้วก็สามซ้อนสี่ อ่านครั้งหนึ่งสามซ้อนสามสามซ้อนสี่สามซ้อนสามหมายความว่าพยัญชนะตัวที่สาม ซ้อนหน้าหรือซ้อนหลัง ซ้อนหน้าพยัญชนะตัวที่ สามใน ในวรรคของตนได้ต่อไปสามซ้อนสี่ละจ๊ะ พยัญชนะตัวที่ สามซ้อนหน้าพยัญชนะตัวที่สี่ในวรรคของตนได้จะมีรูปเป็นอะไรควายระฆังหรือระฆังควาย ควายระฆังเก่งมากค่ะแล้วจุดอยู่ที่ อยู่ที่ควายค่ะไหนทวนสิคะหนึ่งซ้อนหนึ่ง หนึ่งซ้อนสอง สามซ้อนสาม สามซ้อนสี่ ต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ ห้าซ้อนได้ทุกตัว ไหนพูดสิคะ ห้าซ้อนได้ทุกตัวในวรรคของตน ในวรรคของตนได้อ่าลองพูดสิคะ อ่าเพราะฉะนั้นจะมีรูปเป็นอะไรคะงะอะไรบ้างงะ กะอ่ะงะ กะต่อไปค่ะห้ามอ่านว่างกนะคะต่อไปงะเลยคะ งะค่ะต่อไปค่ะ งะคะค่ะต่อไปค่ะ งะคะถูกต้องค่ะต่อไปค่ะ งะเงอะเงอะงะงะ โง่โง่เงาเงาเนี่ยไม่มีในภาษาบาลีค่ะ ห้ามนะคะยกเว้นงะซ้อนตัวเองไม่ได้ โอเคไหมเพราะอะไรเพราะบาลีไม่มี ไม่มีงง ห้ามงง อ้าวภาษาไทยนะมีแต่บาลีไม่มีงงอ่าอีกครั้งหนึ่งค่ะสามซ้อนสามสามซ้อนสี่ห้าซ้อนได้ทุกตัวในวรรคของตนยกเว้นงะ ซ้อนตัวเองไม่ได้ เพราะบาลีไม่มี อ่าต่อไปนี้ห้ามพูดงงเชียวนะ เรียนบาลีแล้วห้าม งงเพราะบาลีไม่มี <laughs> งงอ่ะต่อไปลองมาดูสิคะ จะวรรคค่ะลูกจะวรรคทำยังไงคะ อ่ะถ้าจะวรรคทำไงคะ หนึ่งซ้อนทวนก่อนหนึ่งซ้อนหนึ่งหนึ่งซ้อนสอง สามซ้อนสามสามซ้อนสี่ ห้าซ้อนได้ทุกตัว ในไม่ต้องแล้วมันวรรคอื่นละในวรรคของตนอาจจะมีรูปเป็นยังไงหนึ่งซ้อนหนึ่งหนึ่งซ้อนสองต่อไปสามซ้อนสามมีรูปเป็น ฮะ ช้าอะไรนะจ๊ะ ซ้อนอะ และยังไงอะคะสามซ้อนสามว่าไปสิคะ ช้าช้าอ่าช้าช้าต่อไปตัวที่สี่ บอกสูตรก่อนบอกสูตรก่อน ไม่สูตรตัวเลขก่อนตัวเลข เก่งมากจะมีรูปเป็น ชะช้ากับ ชะกระเชออ่ะต่อไปห้าละคะ ห้า ห้าซ้อนพูดสูตรก่อนห้าซ้อนได้ทุกตัว ใน เอาใหม่พูดเองใหม่ห้าซ้อนได้ ใน เออในวรรคของตนจะมีรูปเป็น พยัญชนะที่สุดวรรคคือ อะไรคะ อายะยะอะไรบ้างลูกยะอะไร ยะจะต่อไปค่ะ ยะอะไรนะ ยะฉะลูกออกเสียงให้ถูกยะฉะต่อไปค่ะ ยะชะช้างนะใช่ไหมช้างนะอ่ะต่อไป ยะกระเชอต่อไป ยะยะถูกต้องค่ะสอนเองได้อ่ะที่เหลือทำเองค่ะ ลงมือทำค่ะ เขียนลงในสมุดตารางใหม่นะคะห้ามเขียนซ้ำเมื่อกี้นะคะยะยะนะคะ เห็นไหมคะ อ้าวคราวนี้มาดูพยัญชนะอวรรคลูก พยัญชนะอวรรคมีกี่ตัวคะ แปดตัวลูกจำไว้นะมีแค่สามตัวเท่านั้นนะที่ซ้อนตัวเองได้ สามตัวเท่านั้นที่ซ้อนตัวเองได้คือยักษ์ล้างส้วม ยะล้างส้วมมันทำไมมันซ้อนตัวเองได้ เอาลงมือเขียนก็จะมีรูปเป็นอะไรคะยะยะ ละละกับสะสะซ้อนตัวเองได้
สะ
พยัญชนะอวะมีกี่ตัว แปดตัวมีกี่ตัวที่ซ้อนตัวเองได้
สา
สามคือ ยะละสะอ่ะอย่าไปตอบสนามหลวงว่ายักษ์ล้างส้วมเชียวนะตกแน่ๆเลยต้องบอกว่า ยะยะกับระระแล้วก็
สะ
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 สะเอาลงมือเขียนค่ะ ลงมือเขียน อ่าละ ให้เวลา เท่าไหร่ดี ใครเสร็จก่อนก็พักเลยเนาะเพราะว่าสี่โมงเราต้องไปส่งน้ำนะคะใช่ไหมคะและห้าโมงทำวัดใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วเจอกันตอนหนึ่งทุ่มนะคะ อ่าลงมือค่ะงานช่วงบ่าย